ฝากไว้แน่ฝากเฮาไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากเฮาไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากเฮาไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากสาวน้อยแน่
ตำบลแพงศรีวิไล องค์พระใหญ่ใจกลางบึง เป็นหนึ่งทอเสื่อกก ชมนกเป็ดน้ำเลิศล้ำรสอาหารถิ่นฐานหมอลำดัง นี่คือคำขวัญของบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดก่อเกิดของลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพง30 กว่าปีที่ครองใจบรรดามิตรรักแฟนเพลงด้วยดีเสมอมา จากการบากบั่นและสร้างสรรค์โดยคนจนผู้ยิ่งใหญ่ คุณพ่อสงกรานต์นามวงศาประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแพงแม่สุภาพนามวงศาผู้ใหญ่มานพนามวงศาผู้ใหญ่บ้านหมู่14ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม สงกรานต์โปรโมชั่นร่วมกับบริษัทโรสมีเดียเอนเตอร์เทนเมนต์ ภูมิใจเสนอ ผลงานการแสดงของแชมป์โลกพระราชทาน ระดับแนวหน้าโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอเสียงปรบมือดังต้อนรับกับการมาของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
จอมกษัตริย์ ขัตติยาพระมหาราช ดวงใจชาวไทยทั้งชาติขออภิวาทพ่อแห่งสยาม ให้ลูกพอเพียงปรัชญาของพ่ งดงาม พ่อไทยโลกระบือนามลูกชาวสยาม ถวายพระพรชัย สิบนิ้วประนมพรถวายพระพรพระองค์เจ้าเหนือหัวของเราที่ชาวไทยห่วงแหนกลุ่มศิลปินขอให้ภูมิไทยแลนด์ยืนยงหนักแน่นให้โลกลือนามสยามถิ่นไทยเปี่ยมล้นไปทุกที่แบ่งน้ำพระไทยมีให้ทั่วไทยสำราญพร้อมทฤษฎีใหม่ให้ทำกินยาวนานประสบนิกรทุกบ้านให้ลูกหลานชื่นอุรามาตาปิตุนังกตัญญูตา มาตาปิตุนังกตัญญูตาของราชาทรงพระเกษมสำราญปกป้องช่วยราชให้ยืนยงยาวนานปวงชาวไทยนั้นมาน้อมจงรักภักดี โอกาสนี้66 ปีที่ประจักษ์ ควรตระหนักถวายความรักทดแทนคุณ สมที่พระองค์เกื้อหนุนถวายพระพรเพิ่มพูนแทนคุณพระบิดา สาวน้อยมาขอเทิดทูนพระองค์เจ้าให้องค์กษัตริย์เราอยู่ปกป้องธารา ใสดังเดือนอยู่บนเวหาส่องแสงลงมาให้ไฟฟ้าชื่นชม สมมโนแล้วดีใจล้นเลือนสมมโนแล้วดีใจล้นเลือนถวายพระพรดาษดื่นให้ชาวไทยทั่วลาแต่สอดชื่นชม ขอเป็นร่มโพใหญ่ใบนาขอให้องค์ราชา อยู่เย็นหายหอม ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทดวงใจชาวไทยทั้งชาติทรงเป็นจอมปราชญ์กษัตริย์ไทยแห่งสยามสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอยกไว้ให้โลกลือนามให้ทรงเป็นพ่อแห่งสยามให้โลกลือนาม ทรงพระ เจริญ
ใต้ร่มฉัตรศิลปะหมอลำวัฒนธรรมอันล้ำค่าสืบต่อมาบรรพชนจนลูกหลานเสียงขับกล่อมถิ่นอีสานมาเนิ่นนานสร้างผลงานให้ร่ำลือและบือไกลจากรุ่นสู่รุ่นส่งต่อกันมาไม่เคยสิ้นมนต์ขลังของเสียงพิณและเสียงแคนในดินแดนอันแสนงามนามว่าตำบลแพงศรีวิไลหนึ่งในอัลบั้มรวมดาวสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดินแดนแสนงาม แนะนำบ้านหมอลำให้พี่น้องได้รู้จักกันทั่วประเทศครับ
สินำพาพี่น้องไปเยี่ยมยามถามข้าวพี่น้องทางบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม บ้านแพงไม่อย่างดีแน่พี่น้อง มีเสือกกมีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ
ตำบลแพงศรีวิไล องค์พระใหญ่ ใจกลางเมือง เป็นหนึ่ง ทอเสือกก ชม นกเป็ดน้ำเลิศล้ำรสอาหาร ถิ่นฐานหมอลำดัง
และนี่คือคำขวัญของพี่น้องชาวตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม สรรสร้างงานด้านศิลปะเสียงกลองจังหวะลีลาร่ายรำลูกชาวอีสานหัวใจหมอลำไม่ให้ต้อยต่ำลำนำขับขาน
มานานปีชื่อดีแข็งแรงสาวน้อยบ้านแพงคือคุณพ่อการหนุ่มโจอาคมผู้ใหญ่มานพประสานงานแม่สุภาพจัดการเรื่องอาหารดูแล
นางเอกเสียงสะอ่อนคือพรอภิรดีแฟนๆยุคนี้ลืมกันจริงแท้ สายเลือดศิลปินลมหายใจไม่แพ้สัญญาจะแก้ปรับปรุงแน่เพื่อแฟน
เสียงเด่นล้วนแต่เพชรบ้านแพงศิลปะการแสดงพลิกแพลงเหลือแสนสาวน้อยหนุ่มใหญ่จะกล่อมให้ทดแทนน้ำใจเนืองแน่นขอบคุณแฟนทุกชมรม ขอบคุณแฟนๆทุกชมรมที่ชม VCD ชุดนี้ครับ ขั้นอีสานบ้านเฮาต้องซึ้งเชอะเชอะเชอะ จังสิแมน
แผ่นดินถิ่นสารคามเรื่องลือนามตักกศิลา อุทยานการศึกษาพัฒนาคุณค่าลานไทยหมอลำลูกสารคามลำชีงามโกสุมพิสัยสะดืออีสานหรือไกลท่านผ่านไปเชิญให้แวะชมเสื้อกกสินค้าโอท็อปท่านคงชอบแบบลายเหมาะสมอาหารอีสานนิยมมีก้อยขมอ่อมข้าปลาเผาบ้านแพงแหล่งวัฒนธรรมมีหมอลำสาวน้อยของเฮามรดกลูกหลานหมู่เจ้าเอาเฮาเอาเชิญแวะเชิญแวะ ฝากไว้แน่ฝากเฮาไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากเฮาไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากเฮาไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากสาวน้อยแน่
ฝากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่เด้อ
ขอบคุณแฟนๆปลื้มแสนทุกกำลังใจ ท่านช่วยชุบชีวิตใหม่ มอบแรงใจ ลูกหลานเรื่อยมา
เจ้าภาพเก่าใหม่ทุกท่านที่ยังเมตตา
ขอจงอย่าลืมคำว่าหมอลำแนวหน้า สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เชอะเชอะเชอะ
ฝากไว้แน่ฝากเข้าไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากเข้าไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากเข้าไว้แน่ฝากไว้แน่ ฝากสาวน้อยแน่
ฝากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้พี่น้องที่เบิ่งซีดีมื้อนี้มีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปครับ
สวัสดีครับ บ่อื่นผู้ไกลดอกกับผู้ใหญ่บ้านคือเก่านั่นละ ผู้ใหญ่บ้านหมู่14หมู่14มันเปิดไปแล้ว <laughs> เป็นห่วงพี่เป็นห่วงน้องเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานพ่อขึ้นไปอีกแน่เจ้าว่าสั่นมาหอดหลังเวทีบางใดหัน <laughs> มาหอดหลังแม่บ้านเอาผ้าเพดานมาผูกกันเป็นลาหุยเลยบางหัน <laughs> หลายกว่าเก่า <laughs> เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วว่าเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างถนนยังวะ เฮ้ย ใครเป็นพวงมาไล่มาคอกดิศาลพระภูมิห้าง <laughs> โอ้ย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  ญาติลูกญาติหลานขาการ พ่อไปเบิ่งแน่เจ้าว่าสั่นก็เลยขึ้นมาเบิ่ง อย่ามาขากันเจ้าทีนี้แล้วลูกเอ้ย เจ้าหน้าที่มาหลาย มันสิว่าพ่อผู้ใหญ่บ้านบ่บอก ขากันตีกันมันเจ็บ บาดที่นี่พันว่าไปเว้าข่อยเว้าคว่ำกันผุ่นล่องพักผุ่นยากไผยากพ่อยากแม่ยากพ่อผู้ใหญ่บ้าน แม่นบ่ล่ะเจ้าว่า ยับลงมาไกลๆกันจะอบอุ่น ผู้ลงคนเหลียวขึ้นมามันจะโบ้ยพ่อผู้ใหญ่บ้านไม่สั่นกวักกันอยู่บูบบูบอยู่ <laughs> ข้องรีดเท่าข้องรีดเท่าข้องรีดว่าสั่น <laughs> ผู้ใหญ่บ้านมีเมียอะไรคนเป็นจังซี่ละ ขึ้นล่องคุ้มใต้ขึ้นคุ้มเหนือขึ้นไปขึ้นมาดูตัวดูกับพ่อสันตัวเนาะ เมียใหญ่กะรีดข้องหนึ่ง บ่ <laughs> เป็นแม่บ้านธรรมดาเป็นอสม <laughs> ในหลาย รีดข้องหนึ่งอีน้อยก็รีดอีกข้องหนึ่ง ตักสินุ่งข้องไหนล่ะบัดมุนเอเล่อยู่ อันเว้ามาเด้อ ผมสิเว้าพื้นเมียใหญ่สู้ฟัง อยากฟังบ่ บ่อยากฟังก็สิเว้า <laughs> อันเมียใหญ่เด้อ หันย่ำเขาเมาเราเด้เมาเรามามันเถอะ เปลี่ยนเสื้อให้เขาปรับรถ บักหมาเพิ่นว่า โอ้ยนายหลาย ผู้ใดดูดน้องกูผู้นั้นละลูกกูว่าสั่น <laughs> โอ้ยจักผู้ใดดูดของเพิ่นตะเหิง สู่เมียหน่อยก็บ่ได้ จังสิเมียหน่อยดีขึ้นอย่างนี้ตัวแต่ว่ามาเรื่องพื้นเมียใหญ่ตีสร้างคักสร้างแหน่ยังวะ ว่าบอกขึ้นมาได้ศูนย์โลด มึงต้องเมื่อนี่กูสิเหยียบข้อไปเป๋ว่าสันว่า ทั้งว่าอ้วนตันสั่นกลมนมแหลวแขววองเว้าแห้งแพงเงินจมดูหูดีมิตรไซไว้กว่าข้าวเว้าว่าฟังหนังเหนียวเคี่ยวหมากโอ้ย <laughs> ขนาดเว้าพื้นซื้อๆก็สิเป็นลมอยู่ โอ้ย มันสู่เมียน้อยบ่ได้อีหยังกะไร แต่ที่แรกคนกับใครอยู่ดอกถอมาแล้วเคี่ยวหมากเขาใกล้ก็บ่ได้เหม็นน้ำหมาก <laughs> เข้าไปใกล้หนีเพิ่นว่า สู่แม่น้อยบ่ได้ ผมเง่าเว้าคอยน้อยขาวเศร้าเลิกดึกในใจถึงใจใส่ง่ายไอ้บ่เปลี่ยนเด้งหับจะจ๋าหนาหวาน <laughs> สุดยอด <laughs> มองมักมองนี่ได้บาทนี่ มองมักมองได้ที่
ว้าย
มองเด้งฮับนี่ละ พ่อได้อยู่ได้อยากนะมองนี่ละ <laughs>
โอ้ย
อย่ามาเต้นเด้อแถวนี้เด้อพระท่านลืมเด้
เต้เต้เต้
ห้าม
คอยอยากเต้นเต้เต้เต้
โอ้ลูกผู้ใดมาเป็นยังซี่
ลูกพ่อคอย
ลูกผู้ใด วิวิวิ บ้านนี้มีผู้จังซี่อยู่บ่
คอยเมาเราคอยอยากเต้นพ่ออยากเต้นเต้นเต้น
เมาเราก็อยากเต้นก็อยู่ดีสักวันลูกหลายพ่อเปิดงานแล้วก่อน
บ่มีแก้วดอกพ่อยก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 สุดเย็นพ่อสุดเย็น
นี่ยัง สูตรเย็น
สุดเย็น
โอ้โห สับพ่อหวา หาใส่น้ำกินวักแรกนี่บ่เห็น
กับแก้มก็มีบ่
มันเอาไปเห็นสูตรเย็นหามึงเลย
กับแก้มก็มี
ไม่ยังกับแก้มมึงเหรอ
หมูหน่อย
หมูน้อย
เล่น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 ก็อยากเต้นก็อยากเต้นบ่อยากเต้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากเต้นกับใจเย็นเย็น กูว่าจะไหวดากออกไปจะไหวดากออกไปหาเพิ่น
กูได้เป็นหยัง กูได้เป็นหยัง
ก็มึงน่ะละไหวดากออกไปนั่นน่ะ
ยังไงหยังคนบักหลายหนึ่ง
โอ้ย
เต้เต้เต้
แถวนี้พ่อบ่ให้เต้ยแถวบ่นี่พ่อบ่ให้เต้นเลยล่ะ
เต้นมันเป็นหยัง
เต้นไปเต้นมาเต้นมาเต้นไปมันไงไงแล้วพอแล้วตีกันมันเจ็บเพราะว่านั่นนะลูก
แม่นอยู่พี่น้องตีกันมันเจ็บอีหลีบ่ต้องตีกันแต่ผมว่ามันเจ็บ
เฮ็ดจังได๋สลาจังบ่เก็บ
ตีกันดีกว่า
พ่อกับลูกคู่นี่ไม่มาหาเว้าเส้นเว้าหัวเสยอยู่ฮะนี่
บ่ตะหมองมันแม่นเว้ย ว่าบอกว่าจะไว้ดาวไป
มันเดือกว่าแห้งแล้วไหม
ไอ้เพิ่น เมาแล้วก็บ่อยู่สมเมา
ข่อยเมาไว้เขาบ่สนใจหรอก
เอาเล่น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 เลยเล่นเลยเล่นเลยเลยเว้ย
อันเบ้าอยู่เดียวนี่แม่นบ่นี่หืออยากเต้นแห้งแม่นบ่
อยากแจ้ง
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกล้งเฮามาแกล้งเฮามาเว้ยแกล้งเฮามา
แถวนี้พ่อว่าให้เต้นนี่แถวนี้พ่อว่าให้เต้นเป็นเด็ดขาดเด้อนี่เด้อ
กวาดเอ้ย
มึงบังตากูโลดกูบ่ให้เต้นแถวนี้
ไว้หามึงเอ้ย
ฮะใครอยากเต้นนี่หลีเด้อ
อุ้ย
เอา
กูว่าคิดว่าฝันว่าทีมงานกูจะมีขนาดนี้เฮ้ย
เฮ้ย
ปาด
กูมาพ่อแต่อย่าเมาก็สมปาหน่อยแต่เนาะ
รุ่นนี้เงินเดือนมีเหรอเด้นี่
กระเทยพันปักก็มี
กระเทยม .3 ว่ากูนี่ว่าขันฝนบ่ตกฟ้าบ่ห้อง
โอ้ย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  ปวดเอ้า จังเป็นปวดจังเป็นพ่อ
มีแต่ขาโจรลูกข่อยได้บ่เนี่ย
นี่ทีมงานเต็มสติมเมียงหลวงด้วยเนี่ยเมียงหลวงแห่งกระเทย
มันก็พ่อละละสูนั่นนะ
เอามาแล้วพร้อมที่จะเต้นหนาหันไปเอา
เว้ยเว้ยเว้ย
พร้อมแล้วนะคะ
มานี่บักหัวยังหยองนั่น
ไม่หยัง
แถวนี้พ่อบ่ให้เต้นเด้อนี่เด้อ
ไม่หยัง
แถวนี้พ่อบ่ให้เต้นไปเด็ดขาด ขันสู้อยาก
เออ
ขันสู้อดบ่ได้อีหลี
ไปหยัง
หน้าตู้ทั้งพุ่นหน้าตู้ทั้งพี่เต้นเลยแต่ว่า
มันจะได้โซ่ออกกล้องเรือ
เฮ้ยกันเรื่องของสูแต่ว่าแถวนี้ห้ามเต้น
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
ปวดหัวจังเลย
มาให้เต็มทีมแล้ว
เอาเข้าไป
บุญบ้านเฮาปีนี้นั้นมีหมอลำตาโจขอออกประจำนาหารหมอลำแน่นอโอ้ยใหญ่บ้าน
เออ ยังอีก
คือบ่เข้าใจนอพอถือไม่ประกาศเจ้าก็ขอแน่ละบ้านเฮา
เต้นนานบ่ได้ผู้ใหญ่เพิ่นว่า
โอ้ยลูกล่ะให้พ่อขอแน่เด้อคำคันสีเต้น ไปเต้นหน้าตู้เด้อหำมันขวดผู้พันมาพังลำพ่อขอเด้อหำนี่บุญบานเฮาเมื่อนี้พ่อขอเป็นพิเศษเมื่อนี้หำเต้นเด้อ ตามเต้นมาได้เลย
โอ้ยผู้ใหญ่
เอียงเอียง
สั่งบ่เข้าใจไว้รุ่นผู้บ่มือนี้เป็นบุญมาสูนผู้ใหญ่แห้งแห้งเต้นกับบ่ได้หมอลำกะลากะแพงจ้างมาบ่อยเขาแสดงแล้วก็มาแพงฮอดหน้าเวที
ห้ามเต้นเลยแถวนี้ห้ามเต้น
เจ้ายาละวาสันวาสีละผมขอเว่าทีละเถิดพ่อผู้ใหญ่
ว่ามา
เต้นอาหารละมันผิดมองใดเต้นอาหารละมันผิดผู้ใดละคือบอกเขาใจละไว้รุ่นแท้เนาะ คือยาละพวกผมตีกันเจ้าจางมานั้นกับตำรวจสห
ห้วยหลายอยู่พุ่นอยู่พุ่น
สำนันละก็ยังบ่พ่อเอาปอพอรอ พร้อมเนาะพ่อผู้ใหญ่
เจ้าว่าเถอะฉันที่ขุดอยู่พอ
โอ้ยเดโนเดโน
ยากระดอหลายเด้อผู้ใหญ่ยากระดอหลายเด้อผู้ใหญ่ให้เข้าใจไว้รุ่นแน่ท่อนนอท่านพ่องานขอแน่ท่านนานเถื่อปีเดียวขี่คันเที่ยวหาหลอกเบิกงานหลายบานถึงผมยันหนักเลงดังมองอื่นถึงผมยันหนักเลงดังมองอื่นเที่ยวกลางคืนบ่ได้ขันไกลบ้านหมู่เฮาขอต่อเจ้าอย่าเป่าว่าว่าโวให้เห็นใจซุ่มโจแค่อยากโชว์บนบาน
จะเข้าบนบ้านเจ้าของ
บ่เหตุงานในมันวุ่นในมันวุ่นโอ้โหโอ้โอ้โอ้ย
มึงล่องวุ่นบัง
เป็นหยัง
กูซิวขึ้นรถนู23จอดทั้งเลยล่ะ
377 377ขึ้นประจำลึงแล้ว
ขาจอเด้อมึงนี่เด้อ
เป็นหยัง
เจอกับพ่อนี่เป็นขาจอแท้มึง
แจมจังหน่อยนะ
มึงอยากเสียค่าหมอลำบ่200,000กูจ้างมานี่เหรอ
เจ้าอยาลาวาสันวาสีละผมขอบอกที่ละแต่พอผู้ใหญ่
บอกมา
แต่อาหารละมันผิดมองใดแต่อาหารละมันผิดผู้ใดคือบ่เข้าใจวัยรุ่นแต่เนาะ แล้วยาละพวกผมตีกันเจ้าจังมานั่งตำรวจสห ตำนันละก็ยังบ่พ่อเอาปอบพ่อรอพร้อมเนาะพ่อผู้ใน
โอ้ยมึงจะบัด ลูกผู้ใหญ่บ้าน
เดโนเดโนยากระดอลายเด้อผู้ใหญ่ยากระดอลายเด้อผู้ใหญ่ให้เข้าใจไว้รุ่นแน่ท่อนนอท่านพ่องานขอแน่ท่านนั่นเถื่อปีเดียวขี่คันเที่ยวหาหลอกเบิกงานหลายบานถึงผมยันหนักเลงดังมองอื่นถึงผมยันหนักเลงดังมองอื่นเที่ยวกลางคืนบ่ได้กันไกลบ้านหมู่เฮาขอถอเจ้าเจ้าเป่าว่าบ่โวให้เห็นใจซุ่มโจแค่อยากโชว์บนบาน
ลูกผู้ใหญ่บ้านพระมูเป็น เข้าใจอยู่หรอก ชอบบนบ้านเจ้าของ
บ่เหตุงานในมันวุ่นในมันวุ่นโอ้โหโอ้โอ้โอ้ย
ดีแล้วล่ะสีบาวนบ่ไหว คันสงบเงียบจังสิปีหน้าพ่อจะจ้างหมอลำมาอีก
เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าเด้อพ่อเด้อ
เออ
บูบรูท Whitening Underarm Cream ครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ สนใจสั่งซื้อสินค้า ติดต่อได้ที่หมายเลข 089 200 9988